เป็นอะไรที่โคตรเซ็งด่านนี้จะชนะไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรด่านนี้ผมแพ้แน่นอน มั่นใจมากโดนแน่
ตอนนี้กูโหดมาก
โอ้เกาะข้างๆโอ้ยทำไมมันไม่เกาะกากเหมือนที่ผ่านมา
เฮ้ยทำไมมันมีฮิว มีคนเลือกฮิวเหรอ พี่เจ้ขึ้นมาข้างบนมีของเซอร์ไพรส์อยู่
นี่นี่นี่ Come on baby
จุกขอนะ
โอ้โหมีแต่อันดีๆ ต้องเซอร์ไพรส์เลยจังหวะนี้
พายมันแฟร์
What the heck อ่ะเดี๋ยวเราจะไปบวกมันละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอยา speed ก่อน
มีบอกกัน
อ้าวมันก็จะบวกเราภูมิทั้งนั้นมารอมารอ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 มันมา
รออยู่ข้างล่างโอกาสถ้ามันตกลงมามันก็ หายแล้ว
<laughs> What the heck มาก ภูมิภูมิภูมิลงล่าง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 ลงมาลงมา โอเคเราได้เปรียบแล้วเรามี speed เว้ย เอาสิฟ้า นี่นี่นี่จังไดจังไดจังไดล่ะจังไดล่ะฮือฮือฮือไอ้นี่ก็ตีแล้วกันไอ้นี่ก็ตีแล้วกันฮือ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 
เฮ้ยเรียกคนนึงเลย
ลงไปลงไปบวกมันดิเลือดเลือดเหลือน้อยอืมโอ้โหภูมิรับดาบแทน ไม่โอ้ไม่ ไม่ ต้อง อาร์ ไอ พี ให้น้องภูมิเลยนะครับจังหวะนี้
เขียนว่าอย่างนี้
อาร์ ไอ พี เอ้าเดี๋ยวเราจะไป enchant โอ้ย
ไม่ใช่
เออโอ้โอ้เออเออถ้างั้นต้องขอ sharpness หนึ่งอีกอันหนึ่งนะนี่ นั่นไง sharpness หนึ่งโอ้ไม่มีให้โยนทิ้งมาเลย จะได้ sharpness สามแล้วจะได้ sharp สามแล้วครับผมแต่มันไม่ได้นี่ เป็นอะไรที่สิงนะจ๊ะ
ออฟ
ถ้าได้ sharp สามนะเกาะพงเกาะเพชรมาเลยไม่กลัว ดูดิมันได้อะไร นี่นี่อะไรเอาไม่ใช่นี่อะไร
ได้ มีตัวอะไรดำได้
นี่มันขยะทิ้งไปเลย
มีตัวอะไรดำได้
ไม่รู้มันเอาไว้ตีแมงมุม
ตัวเอนั่นเหรอ
B what the heck ไอ้นี่ก็ดูแต่ตัวน้ำหน้าเอากูจะตกแล้วเนี่ย
มันมีคนอยู่ข้างบน
อ้าวซ่าซ่ากอกากแล้วซ่าได้เลย กอกากแล้วซ่าใช่ไหม
มันได้ของที่ผมอะ
ได้ กอกากแล้วซ่า เดี๋ยวต้องห้าให้หมดเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันกางเกงเพชรว่ะอยากได้อยากได้อยากได้ I want มาก I want มาก I need it come on I need it come on baby
เจ๊มันเหมือนมาแล้วพี่เจ๊มันมาแล้ว ไม่ใช่อย่าขึ้นมาเพราะมันอยู่ข้างบนง้างธนูอยู่
เออรู้นะ
มันง้างธนูอยู่พี่เจ๊
เออรู้นะโอ้ยเดี๋ยวรอรีเลือดอยู่นี่เลือดเหลือนิดเดียวเอง นะจ๊ะ เลือดรีบดีดิ
เจ๊มันกินยาว่ะ
ยาอะไร
ยากันไฟ
แน่มีการทิ้งลงมาให้กงให้กัน
ยากันไฟนะ
เราไม่อยากได้ขวดเปล่านะนาย
พี่เจ๊มันโดดลงมาแล้ว
เออลงมาเลยลงมาอ้าวมีการอุดมีการอุดด้วย โอ้โหโอ้โหถ้าจะยิงกันแบบนี้
ไม่โคตรกวนตีน
โอ้ย what the heck โอ้โหติดว่ะ นี่นี่ถ้าจะทำแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับแย่มากครับแย่มากครับ
ผมจะนึกว่าพี่เต้ตาย
โอ้โหกรอบพี่ทั้งตัวว่ะ วู้
โอ้
โอ้ชับเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว sharp sharp สาม sharp สามมีคนเอามาส่ง ขอบคุณครับที่เอา sharpness สามมาส่ง โอ้โห sharpness สาม
พี่เต้มีคนมา
ไหน
อยู่นะ
ไหนวะ โกหกกันได้จังได
แล้วก็ผมคุณเดซันฮีโร่ทีวีไหม
นี่ นี่ไปลอกเลียนแบบคนอื่นกันอืม
ไม่โกหกแม่มัน
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดเลย
มีคนมามีคนมาเขา
ไม่ต้องมาพูด shut up
บอกหลังบ้านไม่ใช่
you have to shut up yeah
พี่เต้จะไปตอนไหนเนี่ย
ตอนมันเปิดกล่องนี่แหละหนูเอ้ย Come on guys I need this shit from you bitch yes เป็นยา
ไม่จะออกไปตอน ไหนอะ พี่เต้จะออกไปตอนไหนอะ
โอ้โห ออกพี่อะไรเนาะ
ไม่เล่นแล้วหรอ
เออ
พี่เต้มันอยู่คนละทีม
ดีอยู่คนละทีมดี
โอ้โหพี่เต้
เมื่อศัตรูเป็นมิตรเราจะชิบหาย
พี่เต้อย่ามาอยู่ฝั่งนั้น มีปะทองไหม
I don't get anything
พี่เต้อย่ามาเปิดกล่องนี้มันมีคนดัก
yeah
มันมาแล้ว
ไหน โอ้โห
บอกแล้วอย่ามา
โอ้โหโอ้โห ผัดมาก ผัด ผัด
ฟัง
ผัด
มี
ผัด ฟักผัดมาก ฟักผัด เช้าฟาด ผัดพัก เย็นฟาด ฟัดพัก
เฮ้ยดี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 
โอ้โห โอ้โห กูนี่วิ่งนะครับผม
พี่เต้เริ่มมาเหลือสิบเจ็ด ไปสิครับมึงเปิดกล่อง
เฮ้ย ใส่ ใส่ก่อนสิวะ โอ้นึกว่าเก็บ อือจะบวก หรือจะเอา หรือจะเอา จะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมอือเอา เอาไหมล่ะ sharpness สามอ่ะ เออ เย้ จี จี ครับผม อือหือเป็นอะไรที่เทพมาก